ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แหมน่าเสียดายนะครับตัวเลขของลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมคำนวณผิดไปนะครับแล้วก็อาจารย์โตนั้นส่งมาก็ถูกแล้วนะครับแต่ว่าผมดูเพี้ยนไปนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับที่จริงนะครับตัวเลขเด่นในงวดนี้นะครับจะได้เลข2กับเลข5นะครับถ้าเราตัดตัวเลขออกมานะครับก็จะดึงตัวเลข27ออกมาด้วยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อนะครับของงวดประจำวันที่2กันยายนปี67นะครับตัวเลขที่ดึงออกมาได้ตัวเลข2ตัวนะครับก็คือเลข32 31 30 24 20 21 62 17 61นะครับ แล้วก็ตัวเลขเด่นในงวดนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับก็คือเลข9กับเลข6นะครับเพราะว่าผมทบทวนถึง2ครั้งเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเน้นนะครับก็คือเลข16 62 68 69นะครับซึ่งเป็นทั้งตัวเลขกันด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับกับคลิปสั้นๆนะครับสรุปใจความแบบง่ายๆนะครับต้องขอไปสำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับว่าผมกำลังพูดถึงสูตรตัวเลขไหนและก็พูดถึงใครนะครับเอาเป็นว่านะครับลองเปิดใจนะครับแล้วก็ดูตัวเลขที่ผมนั้นคำนวณออกมานะครับ ลองดูสัก 3-4 งวดนะครับ ปังๆทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ